กองทัพซีเรียปักหลักสู้ IS บุกรอบทิศ วันที่ 8 ธันวาคม 2567 อยู่กับดิฉันนะคะ ธนวัฒน์ วังชากร bigwar ผ่าโลก มาอัปเดตกับศึกยึดซีเรียกัน ล่าสุดกระแสข่าวส่วนใหญ่ค่อนข้างเป็นลบต่อรัฐบาลอาซาดนะคะ ว่าอาจสู้กลุ่มกบฏและ IS ไม่ไหว แม้ว่าพันธมิตรอาหรับจะยืนยันว่าจะมาช่วย แต่อาจจะสายเกินการ เพราะว่ากลุ่ม IS และกลุ่มกบฏระดมกันมาทั่วทิศเลย วันแรกมา 500 แล้วมาเพิ่มกำลังอีก 1,000 กว่าคนนะคะ เพราะ 3 วันช่วงสุดสัปดาห์ที่แล้วรัสเซียกับซีเรียปราบไป 1,400 หลังสุดนี้ประมาณ 3,000 แล้วค่ะ หลังจากการปราบ IS ที่เตรียมบุกยึดซีเรียในอดีตนะคะ เหตุการณ์มันคล้ายแบบย้อนไปในอดีต จนวันนี้กลับมาย้อนอีกแล้ว แต่คราวนี้เปิดฉากด้วย IS มันฝีแตกค่ะ ปราบ IS ปราบกลุ่มกบฏ ปล่อยเชื้อเอาไว้เพียบ ปล่อยให้สหรัฐอิสราเอลตุรกีสร้างกลุ่มกองกำลังสารพัดชื่อ ภายใต้การสนับสนุนทั้งเงินอาวุธยุทโธปกรณ์ เอาไว้ใช้งานทางภูมิรัฐศาสตร์ วันนี้เลยออกมาอาละวาดกันใหญ่เลย มาทุกทิศเลย มาทุกกลุ่มเลย อ้างว่าโค่นอัสซาดปฏิวัติซีเรีย ทั้งที่กลุ่มคนเหล่านี้มีคนซีเรียน้อยมาก เป็นทหารรับจ้างต่างชาติซะเยอะ ในวันแรกๆนะคะ ตามหลักฐานที่ปรากฏในสื่อโซเชียลมีเดีย ที่สำคัญข่าวที่ว่ากองทัพเบื่อหน่ายผู้นำ ไม่เอาการเอางานของระดับนำ แล้วก็แตกแยกกันเอง เลยเพ่นหนีไม่สู้ บางส่วนก็เปลี่ยนข้างซะนี่ไปเข้ากับฝ่ายกบฏ หวังเอาชีวิตรอด มีหนำซ้ำ มีการทิ้งอาวุธดีๆที่รัสเซียให้ เอาไปใช้สบายไปเลย IS ที่เข้ามายึด เรื่องนี้อาจจะมีส่วนจริงบ้าง แต่ก็ต้องฟังหูไว้หูนะคะ เพราะสื่อกระแสหลักเข้าข้างสหรัฐอิสราเอลตุรกีชัดเจน สร้างภาพว่านี่คือการลุกขึ้นสู้ จะฟื้นสงครามกลางเมืองให้ได้ ทั้งที่กองกำลังติดอาวุธเหล่านี้เป็นกลุ่มก่อการร้ายนะคะ เปิดฉากบุกยึดเมือง กลุ่ม HTS ซึ่งเป็นอดีตกลุ่มอนุสราหรืออัลกออิดะห์ก็ชัดเจน ตอนหลังว่ามันมีกลุ่มกบฏที่กบฏเป็นฝ่ายค้านรัฐบาลซีเรีย อย่าง SDF มาร่วมแจม แล้วก็ยังมีอีกนะคะ สารพัดกลุ่ม ต้องการจะฟื้นบรรยากาศว่านี่คือการลุกขึ้นสู้ เป็นสงครามกลางเมือง ครั้งใหม่ การที่มีชาวต่างชาติมาเป็นทหารรับจ้างมากมาย อันนี้แหละเปิดโปงตัวเอง Wall Street Journal ละตัวดีเลยสื่ออเมริกา อ้างว่าได้ข้อมูลจากแหล่งข่าวสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์กาตาร์ประเทศอาหรับอื่นๆ ซึ่งกังวลมากขึ้นว่า แนวโน้มรัฐบาลอัสซาดชุดปัจจุบันจะล่มสลาย ความวุ่นวายที่ตามมาในเขตปกครองพิเศษของซีเรีย และการแพร่กระจายของความไม่มั่นคงทั่วภูมิภาค อ้างด้วยนะคะว่าอัสซาดเนี่ยไปขอความช่วยเหลือจากใครต่อใครแล้วถูกปฏิเสธ ประเด็นนี้ขอฟังไว้หูนะคะ เพราะพันธมิตรหลักที่สนับสนุนปาเลสไตน์อย่างรัสเซียอิหร่าน อิรัก ประกาศชัดค่ะ หนุนซีเรีย ประเทศที่มี resistance เป็นหลักอย่างเยเมน ก็ยืนยันว่ายืนเคียงข้างซีเรีย แม้แต่จอร์แดนและอียิปต์ทางการก็ประกาศนะคะ หนุนรัฐบาลอัสซาดแต่สื่อของสหรัฐสื่อหลักของอิสราเอลบอกว่าถูกปฏิเสธหน้าม้าน เปล่าเลย เพราะว่ากองกำลังหลักที่ยืนหยัดต่อสู้กับ IS กลุ่มกบฏก็คือรัสเซียอิหร่านซีเรีย ตอนนี้มีอิรักเข้าร่วม แสดงจุดยืนชัดเจนนะคะ รัสเซียอิหร่านอิรัก และกำลังเตรียมการปฏิบัติการทางทหารครั้งใหญ่ แม้ว่าเขาจะไม่บอกรายละเอียดหรอกใครจะบอก แต่ค่อนข้างชัดเจนว่า วันนี้ควันจางแล้ว เห็นชัดค่ะ ใครมิตร ใครศัตรู ช่วงแรกๆเนี่ยอิหร่าน รัสเซียพยายามกันตุรกีนะคะ เพื่อจะได้ไม่เป็นศัตรู แต่กลายเป็น เจ้าตัวเออร์โดกัน ให้สัมภาษณ์ประกาศเป็นทางการซะเองว่าหนุนฝ่ายกบฏ กลุ่มก่อการร้ายที่ตุรกีสนับสนุน ได้บุกเข้าใกล้เมืองโฮมของซีเรียนะคะ เมืองนี้เป็นเมืองใหญ่ที่มีประชากรประมาณ 800 คน ถ้าหากรัฐบาลอัสซาดล่มสลาย รัฐบาลในกรุงดามัสกัสจะถูกตัดขาด จากทะเลเมดิเตอร์เรเนียน และจังหวัดชายฝั่งทะเลสองแห่งคือลาตาเกียและตาตัสซึ่งมีฐานทัพใหญ่ของรัสเซีย คือฐานทัพบก ฐานทัพอากาศ และฐานทัพเรืออยู่แถวนี้ละค่ะ เป็นที่ชุมกลุ่มน้อยซึ่งเป็นกลุ่มชาติพันธุ์นะคะอาลาวี กลุ่มนี้จงรักภักดีหรือเอาด้วยกับรัฐบาลซีเรียมาโดยตลอด อยู่กันแถวๆนั้นล่ะค่ะ ในช่วงไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา IS ในทิศทางนี้ลดลงเพราะอะไร กองกำลังการบินอวกาศของรัสเซียแท็กทีมกองทัพอากาศของซีเรียนะคะ ทิ้งระเบิดขนาดใหญ่เลย ก็น่าจะนึกภาพออกว่ารัสเซียมีบอมที่มีศักยภาพและมีความรุนแรงขนาดไหน นอกจากนี้ยังมีการโจมตีด้วยปืนใหญ่ของกองทัพรัสเซียและซีเรีย คือบุกภาคพื้นดินนะคะ ยากนักแหละที่กลุ่มโจร IS ขี่มอเตอร์ไซค์ SUV จะต่อสู้ กับกองทัพหลักที่มียุทโธปกรณ์เยอะแยะได้นะคะ ที่จริงรายงานไปตอนต้นนะคะว่าสองเมืองนี้ที่รัสเซียซีเรียเด็ดชีพไปแล้ว คือฮอมส์และ เมืองฮามา 300 ค่ะ และก่อนหน้านี้ตั้งแต่เปิดฉากโจมตีสัปดาห์ที่แล้วนะคะ จนมาถึงทุกวันนี้ IS ดับไปแล้วกว่า 3,000 ค่ะ มาดูสถานการณ์ทางตอนใต้ของซีเรียที่บอกบุกรอบทิศอะกลุ่มกบฏกับ IS บุกตรงไหนบ้าง ตอนใต้นะคะ กองกำลังติดอาวุธที่ได้รับการฝึกฝนจากอเมริกา อันนี้มาทางชายแดนจอร์แดนค่ะ เริ่มรุกรานซีเรียตอนใต้แล้ว แถวนั้นมีฐานทัพอัลตันไงสหรัฐเอาโดรนแล้วก็ขึ้นบินรบมาโจมตีซีเรียบ่อยไป ฉะนั้นถ้ามีกลุ่มติดอาวุธออกมาจากแถวๆนี้ มันก็ชัดว่าใครหนุนรุกเข้ามาในทางตอนใต้ของซีเรียนะคะ ยึดครองพื้นที่ขนาดใหญ่ทีเดียว ยึดจุดผ่านแดน ขยายพื้นที่ควบคุม ขับไล่หน่วยทหารอาหรับซีเรียและพันธมิตรออกจากจุดนี้อ่ะตรงนี้มันเขตอิทธิพลสหรัฐนี่นา ฝั่งตะวันออกล่ะ กลุ่มฝ่ายค้านซีเรียนี่เขาเรียกตัวเองว่ากลุ่มกบฏนะคะ SDF และยังอื่นๆที่สนับสนุนโดยอเมริกา เริ่มเคลื่อนไหวพร้อมกันเลย นักรบไอซิสที่เพิ่งได้รับการฝึกฝนมาเคลื่อนพลไปยังเมืองปาลไมรา จากดินแดนซีเรียที่สหรัฐยึดครอง เห็นไหมคะ แผ่นดินซีเรีย แต่สหรัฐอิสราเอลตุรกีมายึดไปเฉยเลย และปัญหานี้แก้ไม่ได้มาตั้งแต่ 10 ปีที่แล้วจนทุกวันนี้ ก็เลยฝีแตกค่ะ อยู่บริเวณชายแดนจอร์แดนอิรักนะคะ อันนี้เป็นกองกำลังที่ร่วมกับ CIA อาวุโส ซึ่งถ้าย้อนไปดูข้อมูลเก่าๆจะเห็นเลยนะคะ เขาให้สัมภาษณ์ มันก็ชัดว่าใครเป็นต้นตำรับสนับสนุนกลุ่มนี้ กลุ่มนี้ที่นำโดยอดีต CIA ก็เคลื่อนพลไปสมทบกับกลุ่มกบฏ SDF นะคะ ที่เมืองปาลไมรา มาจากฝั่งตะวันออกจะมาบุกสมทบแถวโฮม แถวฮามานั่นแหละ ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือล่ะ เคิร์ดชัดเจนนะคะสหรัฐสนับสนุนกวาดล้างพื้นที่ที่อยู่ภายใต้การควบคุมของซีเรียในเขตเมืองฮัสกา และเมืองกามิชโล สถานการณ์ของฐานทัพซีเรีย รัสเซียในพื้นที่นี้ยังไม่รู้นะคะ ว่าถูกโจมตีด้วยหรือเปล่า และรัสเซียจะปล่อยให้โจมตีหรือ ฝีแตกค่ะ ฝีแตกแบบนี้คิดว่ารัสเซียยังไงก็ไม่ปล่อยมืออยู่แล้ว เพราะมันเดิมพันด้วยเครดิตในฐานะผู้พิทักษ์ตะวันออกกลาง ในฝั่งมหาอำนาจโลกหลายขั้วนะคะ รัสเซียพายมือให้อิหร่านออกหน้านำอยู่ก่อนแล้ว อย่าลืมว่า เงาทะมึนเบื้องหลังวิกฤตในซีเรียนี้ คือสหรัฐ และเป้าหมายใหญ่ในการทำลายก็คือรัสเซีย อิหร่านค่ะ เพื่อสนับสนุนให้สถาบันทิศทางไทย มีโอกาสทำงานเพื่อประเทศชาติอย่างต่อเนื่องนะคะ ขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธาสนับสนุนเราบริจาคตรงเข้าบัญชี สมาคมสถาบันทิศทางไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ หมายเลขบัญชี 302-298-9848 ค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงมาณที่นี้ด้วยค่ะ